เปิดท่าทางหนุ่มกรรชัยในโหนกระแสวันนี้ค่ะ ลั่นเรื่องนี้ใครผิด หลายวันมานี้ชาวเน็ตต่างติดตามประเด็นข่าวของลำไยไหทองคำ ปุ้ยแอลกอฮอล์ บอสเอวหวาน และโมอดีตแฟนของบอส ในทางด้านพิธีกรหนุ่มชื่อดังหนุ่มกรรชัยในฐานะพิธีกรรายการโหนกระแส ก็ได้นำเสนอเรื่องราวของพวกเขาในวันนี้ เป็นวันที่สองแล้วค่ะ หลังจากวันนี้บอสได้มาเปิดใจวันนี้โมมาขอพูดบ้าง ระหว่างถ่ายทำรายการพี่หนุ่มฟังเรื่องราวที่ทางบอสและโมพูดไม่ตรงกัน ทำเอาพี่หนุ่มร้องถามหายาดมกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมดมยาดมอยู่เรื่อยๆระหว่างการจัดรายการ ได้มีบางช่วงบางตอนโมได้พูดถึงเรื่องที่ว่ายืนยันตนไม่ได้เป็นคนส่งข้อมูลให้เพจต่างๆ หลังจากที่บอสเชื่อว่าโมเป็นคนส่ง พี่หนุ่มบอกว่าดมยาดมพร้อมหัวเราะ กูนี่แหละน่าจะผิดเอง ผิดที่เข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ มาฟังเรื่องนี้ ในตอนนี้มันหาตัวไม่ได้ นี่เขาก็ถูก บอสก็ถูก ค่ายเขาก็ถูก กูผิดเอง คนดูก็ผิดที่เข้ามายุ่ง นี่ถึงขั้นต้องดมยาดมกันเลยนะเนี่ย